วันนี้อาจารย์กำลังจะเดินทาง ไปที่ศาลเจ้าพ่อเห้งเจียจังหวัดนครปฐมนะครับ วันนี้ที่ศาลเจ้าเห้งเจียมีงานพิธี แล้วอาจารย์ก็ได้ จะนำเงินที่ทุกท่านได้ร่วมทำบุญ กระเบื้องเพื่อมุงหลังคาศาลเจ้าเห้งเจีย
ใช่
ไปมอบให้กับประธานศาลที่ศาลเจ้าในวันนี้ ก็เดี๋ยวทุกท่านเดี๋ยวถ้าไปถึงแล้วเดี๋ยวอาจารย์ จะเขียนชื่อนามสกุลให้กับทุกท่านที่ร่วมทำบุญมา แล้วก็เดี๋ยวจะเอาไปอธิษฐานจิตให้แล้วก็อนุโมทนาบุญร่วมกันนะครับ แล้ววันนี้อาจารย์ก็อาจจะบูชา องค์เห้งเจียกลับไปอีกอาจารย์จะเอากลับไปที่บ้านเพื่อให้คนได้กราบไหว้บูชา ตอนนี้ถึงจุดหมายแล้วนะครับ มาถึงศาลเจ้าพ่อเห้งเจียแล้ว เราเข้าไปกราบไหว้ขอพรองค์เห้งเจียที่อยู่ในศาลเจ้าตามอาจารย์ไปเลยนะครับ ภารกิจวันนี้ของอาจารย์คือจะต้องมาเขียนรายชื่อคนที่ร่วมทำบุญกระเบื้องที่ศาลเจ้าเห้งเจียที่นครปฐมนะครับเดี๋ยวอาจารย์จะไล่เขียนรายชื่อให้กับทุกคนลงบนกระเบื้องและเดี๋ยวอาจารย์จะนำไปอธิษฐานจิต บอกกล่าวต่อองค์เทพเจ้าเห้งเจียหรือองค์เจ้าพ่อเห้งเจียนะครับให้ท่านประสิทธิ์ประสาทพรให้เรานะครับ
ก
ประดับเพื่อความสวยงาม
อันนี้บูชาเท่าไหร่อะคะ
อันนี้850
850
รองลงมาก็650
อันนี้650ไซส์กลาง
ไซส์กลางนะ อันนี้
อันนี้ไซส์กลาง650
มี850 650
แล้วก็ไซส์เล็กครับ
แล้วก็ไซส์เล็ก เล็กสุดอันนี้
ไซส์เล็กเท่าไหร่นะคะ
399
399 ไซส์เล็ก
นะคะ
นะครับ สนใจสอบถามได้ที่เพจศาลเจ้าเลยนะครับ องค์เห้งเจียนะครับขนาด เป็นไซส์บูชาเป็นเนื้อกระเบื้องนะครับความสูง16นิ้วราคาบูชาที่ศาลเจ้าอยู่ที่ 2,000 บาทนะครับถ้าท่านใดสนใจที่จะร่วมบุญ ก็ติดต่อมาทางเพจศาลเจ้าได้เลยนะครับมีจำนวนจำกัดนะครับ กำลังน่ารักเลยครับ นะ อันนี้คือองค์ขนาดห้อยคอนะครับมี3เนื้อนะครับเนื้อชุบเงินเนื้อชุบทองแล้วก็ เนื้อชุบนาคนะครับ องค์นี้อาจารย์ก็ใส่ขึ้นคออยู่นะครับ อันนี้เหมาะขนาดตั้งโต๊ะทำงาน ทุกองค์ผ่านวิธีเบิกเนตรหมดแล้วนะครับเอาไปบูชาได้เลย
แต่ก่อนเกิดลูกหลานอากงมาแล้วส่วนใหญ่จะพูดว่าอาจารย์แนะนำมา หลายท่านครับ
ขอบคุณครับ
ก็ขอให้อากงรับรู้สื่อสิ่งที่อาจารย์ได้ช่วยเหลืออากง ผมรู้สึกว่า มีความรู้สึกว่าอากงให้ถ่ายทอดมาบอกว่า รากฐานของอาจารย์มั่นคงมาก รากฐานมั่นคงจนสามารถเผยแผ่บารมีและช่วยเหลือผู้อื่นได้ด้วย ผมรู้แค่นี้
ครับผม
สาธุกับอาจารย์ด้วย
ยินดีครับอนุโมทนาบุญกับเฮียบุญด้วยนะครับ
สาธุสาธุสาธุ
ขอให้บารมีเฮียสูงส่งยิ่งขึ้นไปเช่นกันจะได้นำพาผู้คนสร้างบุญสร้างกุศลมาเพื่อเสมอ
ครับสาธุครับ
ยินดีครับ
วันนี้อาจารย์บูชาไปกี่องค์คะ
9 องค์ครับ9 องค์ ใครที่จะร่วมทำบุญ มาได้เลยติดต่อทางเพจศาลเจ้าได้เลยนะ แล้วจะรู้ ว่าทำไมอาจารย์บูชาเยอะ